เอ้า เกิดอะไรขึ้น บอยเป็นไร เอาเป็นไร มันมีแบตเลยเหรอ
เป็นเหมือนตอนนั้นอีกแล้วทางนี้มันบอกไฟมันท่วม
เอา มันไม่มีอะไรเลยป่ะ เอา งานเข้าแล้วครับ กระตุกได้ไหม เอาปล่อยก่อน เอา เออ ว่าย เป็นไงวะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นครับ โจ หาดินแห้งมาปูดีกว่าไหม ข้างทางได้ไหม ขุดเอาข้างทางนั่นนะ เนาะ ไปชนะ
ไม่เป็นไรพี่เหลือนิดเดียวเอง
เนี่ย มันจะอยู่แล้วป่ะ เออเอา
มันเหลือแค่ตรงนี้นิดเดียว
อ๋อ เอาดินลูกรังมาเมื่อเช้ามันเปียกครับ เดี๋ยวมันก็แห้งแล้ว วิ่งวิ่งไปโดนแดดไปโดนลมไปเดี๋ยวก็แห้ง ดินหนักเลยครับดินนี้ครับเปียก สุดจัดเลยเลยครับ ชันชูบอกว่าดินเหลือไม่เยอะครับ มันได้เปรียบตัวนี้แหละครับ200ครับ ทำงานมันเอื้อมไกลได้ครับ นี่เราใส่กันไม่เยอะนะครับยังไม่เยอะเท่าไหร่ โอ้ ยังไม่พออีก ยังไม่พออีกมีแถมมีแถม มีแถมครับ นี่อีกจะครึ่งตักครับ ต้องดันตูดส่งครับ ช่วงแมคโครดันตูดส่งรถดำก็เหยียบเลยครับเต็มที่เลย เอ๊ะมันจะพ้นเลยไหม เอ๊ะมันเป็นยังไงฮะ เดี๋ยว เอา มันหมดก่อนครับ โอ้โห อู้เหม็นคาดเลยนนท์ โอ้ เหม็นคาดเหม็นคาด เอามาดูทอทงกันบ้างครับ เอ้ย เอ้ย โอ้ยหมดก่อน แม่ นิดเดียวเองอะ นิดเดียวนิดเดียวครับ เอา จะรอดไม่รอด รอดูอาร์มน้อยซอยยิงๆกันหน่อยครับ เอาเสียบอยหายไปไหนอ่ะ อุ่นยกหัวอยู่ปุ่น เอา ดูอาร์มครับ คันนี้แรงคันนี้แรง โอ้ โอ้ ไปได้เสย ไม่หมดไม่หมดครับ แม่ เดี๋ยวผมจะลองขับรถ น้องนนท์ดูหน่อยดิ มันเป็นยังไงครับ มันหมดเลย มันหมดเลยหรือว่ายังไง หรือมันขึ้นอยู่กับจังหวะคนขับ เดี๋ยวไปลองดูหน่อย ไล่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  โอ้ นนท์ นายขับดูหน่อยดิ เป็นยังไง มันหมดเลยบ่ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองขับดูหน่อยมันหมดเลยบ่หรือยังไง เกียร์หนึ่งไปทางไหนวะ ลองเบิ้ลรอบดูหน่อยนี่มันจะไปรอดไหม สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าผมจะออกตัวได้ไหม เต็มแล้ว โอ้แรงอยู่ด้วยล่ะ โอ้ แรงจะตาย <laughs> โคตรแรงเลย <laughs> โอ้ แรงอยู่ สุดจัดเลย ชูใส่กี่ตักหรือใส่น้อยไปหรือเปล่าวะ เหมือนมันดีดมากเลยนะรถคันเนี้ย นี่ปีนร่องหน่อยครับปีนร่องสักหน่อย โอ้แรงแรงแรง สุดจัดเลย โอ้ แรงกว่าเจ้านมเย็นครับ อย่างนี้เลย แรงกว่าเจ้านมเย็นต่างกันเยอะเลยครับ เบิ้ลเอารอบนิดหน่อยครับต้องเบิ้ลเอารอบนิดหน่อยแล้วก็ ปล่อยคลัตช์ต้องรู้จังหวะด้วยครับ คือถ้ามันเสียจังหวะแล้วมันหมดก็คือมันจะหมดเลยนะ สำหรับเครื่อง common rail อ่ะ เมื่อกี้ผมเบิ้ลเอารอบอ่ะ ปล่อยคลัตช์อ่ะ กระโดดเลยครับโดดโด่งเลยอ่ะสุดยอดเลย สุดยอดต้นตาลนั่นแหละ มาถึงที่เทแล้วครับ ที่เทเราก็จะ ลักทุเลหน่อยครับ ค่อนข้างจะยากหน่อย อุ้ย ตายแล้วใครไปเทปิดแล้วเนี่ย เนี่ยเราชี้ตรงนี้ ไปทางนู้นดีกว่า <laughs> เรางงแล้วเอ้ยกูชี้ทางนี้ไม่ยอมเข้าตรงนี้ เดี๋ยวลองดูความแรงก่อน โอ้แรงอยู่ กดขึ้นตามขาเลยอ่ะ เนี่ย อู้ แรงครับแรง อู้ ก็แรงอยู่นะ แรงไหม
ไม่งั้นต้องเหยียบมา
เออแรงจะตายแล้วเนี่ย ไหนอ่ะ เฮ้ย วางตัวตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ เราบอกว่าโอ้แรงแรง ต้องรู้จังหวะหน่อย โอ้ยตัวดำลงทำไมมันฝืดจังเลย แรงอยู่ครับแจ๋ว รถเปล่าเราก็จะพยายามนวดทางเยอะๆครับ พยายามสับทางเอาครับ มาดูว่ารอบนี้ จะเสียดากไหม มาลุ้นกันเที่ยวนี้ครับว่าจะรอดหรือไม่รอดครับ JO8E ครับ เกาะโบมาใหม่ ผมว่าไม่น่ารอดว่ะรอบนี้ เพราะว่าดูไปแล้วทางมันเริ่มจะน่วมเยอะแล้ว เต็มแล้ว โอ้ แรง <laughs> โอ้ มันตัดเลยครับ โอ้ แรงจัด โอ้โห แรงจริงๆครับ ต่อเลยอ่ะ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม